เดี๋ยวยิงสเวลดูดเลือดให้
นิวเอาปะนิว
โอ้โหอะไรจะเดือดขนาดนี้
ไปเลย ไม่ต้องหายตัวเขารู้หมดแล้ว
มีเอ่อ มุกนี้น่ะมุกนี้มุกเดิมเนี่ยเอาอีกนะเอาอีกไปไปอีก ไปไหนวะ
เออ
ไม่รู้
ตายแล้วน็อตไปไหนละ
ไม่ไม่ข้างข้าอยู่นี่นี่เพื่อนน็อตกำลังจะโดนนี่เพื่อนน็อตโดนละ
นุชระวังนะโคโน
โดนแล้วโดนแล้ว
โคโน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 ระวัง
เออนิวเอา
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโคโน
โอ้ย
โดนตัวปลอมมันอ่ะตัวปลอมเว้ย
น็อตผมช่วยน็อตได้เท่านั้นเลยน็อต
อย่ามันรู้ตัวจริงหมด
เออน็อตสู้เขาน็อต สู้เขาครับ ไปครับ
เดี๋ยว
ไปเลยครับ
โดนโดนไป
ไปเลยครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไปดิเอาอีกก็ไป
กูดูตัวมึงก่อนแล้วไอ้เอาอีกกูดูตัวก่อนแล้ว
เหี้ยอะไร
ไว้ใจเพื่อนบ้าง
จะอยู่ไหนไม่รู้
อะไรวะ
ไม่มีดัดแล้วนะดัดหมดแล้ว
มีเซนที่หนึ่ง
ไม่ไว้ใจเพื่อนแล้
เอาอีกเอาอีก
เอาไปไปไป
วจะเล่นไงเออ
เอาอีกเอาอีก
เอาไปไปน็อตไปน็อตก็เข้าไปเลย ไปเลยน็อตเออ
มามาวะ
เอาอีกเอาอีกเออ
เอาวะ
เอ้ยยังไง
เอาอีก
เซนที่เซนที่เอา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 
ยังไง
เอาเอาเอา
เฮ้ยตัวจริงตัวปลอมวะ
ยังไง
นี่
ตัวปลอม
เอายังไงโดนบอลเตะ
เอา
โอ้ย
ช่วยชีวิตไงไผ่จะไม่โดนป้อมตีจะโดนฮีโร่
กลัวแล้วเนี่ย
มันฮุกไปเนี่ย
แทน
กลัวแล้วเนี่ย
มันฮุกไปเนี่ย
เออยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮุกนิ้ว มึงก็หล่อไป
ยังไง ยังไง เฮ้ยวิ่งไปนิ้วเว้ยโอ้โหสุดยอดรอดว่ะ ไอ้นิ้วรอดกูละไอ้กูรอดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนัดไปก่อนกูละ
เฮียรอ
ยังยังยังอยู่กับมึงพัก
ยังไม่ไป ยังอยู่ยังอยู่
เฮียพูดมันผมผ่านคำเลยมันจะ
ถอยแล้วกูจะไปแล้วกูจะไปแล้วออกไหม
มันมุ่งไม่รู้
เดี๋ยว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 มีนี่มีนี่ ยอดเห็นไหมนี่แหละเรียกว่าเพื่อน
ไอ้นิวอยู่ไหนวะ
รอดรอดรอดคุ้มอยู่
รอแล้วรอแล้ว
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
เฮียเดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวลุกปุ๊บโดนเลย
เอาโพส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 เลยยึดโพส
เฮ้ย มันก็ควรจะโดนนะจริงมึงมายืนนิ่งแบบนั้นน่ะ
ตายืนรอให้ป้อมตีเอาเลือด
เฮ้ยมันไม่เฮ้ยเฮ้ยยังไงอู้เอาเฮ้ยมันฟามันฟามันไม่รู้มันไม่รู้
คนจริงไม่กลัว คนจริงไป
ไหนวะ
มันยังไม่รู้ตัว มันยังฟังแบบไม่รู้ตัว
ไปเดี๋ยว
แต่
อ่าอันนี้อ่ารู้อันนี้รู้อันนี้เรียกรู้
มันไปไหนแล้วมันวัด
ไม่น่าจะรู้แล้วแหละ
เนี่ยรู้ ยังยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ผมผมมี
เฮ้ยยังไม่รู้ตัวไปไปมีหลับกระโดดไปหลับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไกลเกิดเกิน
เอาค้าง
เออเอาเอาเอา
โอ้
เอาจะถึงแล้วจะถึงตัวแล้วเออี
คนจริง คนจริงเขาต เออไป
โอ้ย
ไป
เฮ้ยใครโดนนะดอโดน อืมเรือปะนี่เรือด้วย
เรือมาเรือมาเรือมาเอาไม่ทัน
เฮ้ยนิวนิวกูโดนกูโดนนิว
ไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยโดนใบอยู่โดน
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เฮ้ยเอาเหี้ยตกปลอม
น็อตวิ่งเข้าหาคลิปเดียวไม่
คิวตัวปอ
ไม่ น็อตวิ่งเข้าหาคลิป
อู้แบบซึ้งใจชิบหายเลย <laughs> โอ้ยตัวปลอมกูไม่ตายแล้ว
กำลังจะฮิวให้มึงไปแยกร่างทำไม
โอเคกูโทษขอโทษขอโทษไม่แยกแยกร่างลบบัฟอะลบลบอะไรวะลบดิพับ
ใช่ไหมมือพลาดเลยนะ
เออมึงกดยังทำไมเนี่ยนะ
รู้สึกผิดเลยกูเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ตีวะเมื่อกี้กูก็วิ่งถอยรอได้เมื่อกี้ <laughs> กลัว น็อตบัฟบัฟป้อมเออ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 
โอ้โดนแล้ว
มันจะโคโน
เอ้ยแล้วกูติดติด skill สามด้วยประเด็น
หลับไปก่อนมึงอะ เอาลูกเอาเพื่อนมึงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตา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 ย
เอ้าเหี้ยวินวอล์ก
น็อตน็อตคนเดียวน็อต
ผมมีดัดผมมีดัดผมมีดัด
เออผมมีดัดผมมีดัดอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ผมมีดัดอยู่
นี่ไงดัดเดินอยู่เนี่ย
เรามีดัดเรามีดัด
อืมไป
กูขอร้องเอาป้อมก่อนเลยไอ้พวก <laughs> ไปไกลจังละ
โอเคโอเคถอยแป๊บถอยแป๊บ
เออ
โอ้
โอ้โหไม่
ไปไปช่วยน็อตหน่อยช่วยน็อตไปน็อตน็อตอยู่ตรงนี้
เออไม่ไม่ต้องไม่ต้องช่วยน็อตช่วยตัวเองก่อนจังหวะนี้ไปละ
ไป
ไอ้เหี้ยป้า <laughs> กูขอโทษ
<laughs> No, no, no.
ไอ้นึกว่าก่อน
เออ
ไอ้เหี้ย
บวกเลยน็อตบวกเลย
ขอโทษขอโทษ
โอ้
บวกเลยน็อต้
เอ ยกู
sorry
กูไม่ได้รู้สึกง่วงเลยเมื่อกี้น่ะ
ตายแล้ว
sorry รัวๆ sorry รัว
ติ๊บติ๊บให้น็อตหน่อยโอ้
โอ้ย
ๆเออน็อต
ต้องติ๊บขอโทษแล้ว
เออ ให้ขอโทษ sorry sorry sorry
เออขอขอโทษนะน็อตขอโทษช็อตเมื่อกี้
เงินสกปรก ยึด
ถูกก็ถูกละเงินสกปรก
เอา เอ้ยเอาว่ะขออีกรอบได้ไหม
ลุนเฮดลุนเฮด
เราต้องเก็บ buyback ไหม
เฮ้ยคนจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เออ
โอเค
จำเป็นแล้ว
มึงถามทำเหี้ยเนี่ยมึงตายไปแล้วมึงไม่มีใบแบง
มีจิตอยู่คิดว่าคงไม่คงไม่น่าตายสองรอบนะใช่ไหม
อ่าไม่ดูอะไรซะแล้วกูมี skill นะ
เออกลางวันกลางวันไว้
มาแล้ว
นี่ไงหลอกหลอกหลอกให้มันรู้ตกใจฮุกผิดตัวหรือเปล่า อ่ะมึงก็รีบ skill
นี่รอรอใส่เกาะให้ตัวปลอม
เออไง ไปไปช่วยแล้ว
สีปลอมดีกว่ากู
นักเลดวอยไม่อยู่ตีบ้านได้เลย
ตีบ้านนะตีบ้านนะ
โอ้รักคนเดียว
ตีบ้านโอ้บ้านอยู่ไหนวะ บ้านไม่ได้อยู่ทางนี้นี่หว่า
เฮ้ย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 
น็อตอ๋อสองวิสองวิเฮ้ยนิ้วนิ้วไปก่อนให้อ๋อ ปล่อยแม่งตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคโนด้วย
โอ้ย
ว่าหลับกูได้ไหม
มีจิตอยู่ คิดว่าคงไม่คงไม่น่าตายสองรอบนะ ใช่ไหม
เป็นไงก็ไม่ทันละ เอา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 มันเอามันเอามัน
เฮ้ยเฮ้ยเออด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 อตีดอดอไปไหนวะดอไปกลับไปตีบาแรก
เออ
เอาเอาโดโดเดี๋ยวโด โอ้โห
เออ
เออเอามันดิ
อือหือดอกู เอาวะ
เร็วเร็วเอาวัน
เอาวะ
เอามันกูตายแล้ว
เฮ้ยผมมีผมมีผมมีอีกสองวิคุณกลั้นหายใจไว้
เอ้ย อือ
ปักสู้ๆปัก
อ้าวแล้วดอกว่ะ
เกรดเร็วอัปเกรด อัปเกรดวลาดเป็น เทมออฟโอเวอร์ลอดแล้วก็ไป
นี่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องสนใจนะ report เอ พี แอล ก่อนอย่างแรกหลังจากไป
เฮ้ยเมื่อกี้
เออมันก็จบได้แล้ว
เอจิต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 ไอตอนเอจิตมึงเนี่ย
เฮ้ยตอนนั้นมันโคโนกูอะเอาเอาอย่างนั้นดีกว่า มันจบให้มันจบ
เออไหวให้สุดไหวให้สุดตอนถูกทางแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าดอถ้าดอไปยิงตอนลูกพี่นิวกูได้บ่อนะก็จบละ
ไอเดีย
อืม
อ่ามา report ดอเลยว่ะมา report ดอ
ไม่กู report
รีพอร์ตรีพอร์ตไอ้นัดตบกูไว้แล้ว
report พี แอล
ไอ้ทำไม ตีป้อมก็ชนะแล้ว
ขอโทษแล้ว
ง่ายไปไงง่ายไปไม่
เนี่ย ต้อง ไม่เอาแล้วนะนิวไม่เอาแล้วนะ
มา มาละมาละ
เราไม่เล่นแบบใจเกเรแล้วนะ
บอกตัวเองดีเวน ไม่ต้องบอกคนอื่น
เออเย่เย่เย่เอาป้อมเอาป้อม
โอ้ไปตี
อืมเออวอร์ดขนาดนี้
Double damage อยู่ด้านบนอะ
อย่าพูดเดี๋ยวนดว้าไปเอาอีก
เออ
หวงวิ่งแววอีก
ไอ้
เฮ้ยธนูเข้าด้านหลัง
เอา เอา
วอร์ดอยู่ไหนวะ
สวยงาม
ตายแล้ว
เนี่ยแค่มึงไม่ได้บ่อเรื่องก็ง่ายแล้วนิว
<laughs> เฮ้ย
รถไปไปไปซื้อของในบ่อน้ำหน่อยวะ
ไป
มึงรอ
ไปทางไหน
มึงรอหลับกูอยู่ไหมเนี่ย
แน่นอนน็อตนี่ไงเอาเลยปั๊ด
กำลังจะไปแล้วเนี่ยปัดฮุกแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออหมดแล้ว
ยังเหรอวะ โอ้ยจะกัดโดนถูกตัวด้วย เดี๋ยวรอบนี้กูมีเพื่อนโอ้ยไม่มีแล้ววะ
เออเราได้คุยเพื่อนว่าเพื่อนหลับให้คุณได้อีกรอบนึงไงล่ะ
ไม่ใช่แค่
เออ
หลับแล้ววะ
ไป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 ได้ได้ได้
ออกแล้วออกแล้ววิ่ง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 ไปไปไป
ไปเ
เออ
เออ
ออ
มีเพื่อนรอบนี้มีเพื่อน
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
เออ โดนฮุกแล้วมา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 
ไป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 
เออไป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 มีเพื่อนมีเพื่อน
เออ
เดี๋ยวเรื่องหลับกูยังไม่มาเอาดอดอมึงเอ้
เดี๋ยว
ดอด
ยปัด
ง่วงไงไม่ง่วง
อ เฮ้ย
ปัดปัดไม่แบ็คหรือว่า
วัด มาตายแล้ว
ยังกูไปแบ็คแล้วยังกูไปแบ็คแล้ว
ถอยแบบ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยต้องตีให้จบจบเลย
แม่งตีตีแรงจัด
โอ้ เออแรงอย่างวะ รับโอ้ my god
ยังจะไปอีกเหรอ มันจะได้บอลกันอีกเหรอ
เออมา คีบตีแตกแล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้หัวจะ
โหแม่
เอามา
กันได้
งน้ำน้ำเยอะ
มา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 
เออเออ
จังวะ
มามา
เออ
เฮ้ยนิ้วนิ้ว
มีมีอติใช่ไหมอ๋อ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตายเธอไปตายเลย
เออ
อีจีอะ
จีดิ ถ้าเกม
ได้ได้กำลังเพลินแล้วแบบนี้เลยนะนิว